โอ้สุดยอดเลยทีเดียว ไปไว้เนี่ยตรงนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่าวะ ดันน้ำใส่กูด้วย ฮะ เหรอ เฮ้ยกัดแล้วครับผม โอ้โหวัดไม่โดน ที่ไหน เออ โอ้ย อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหอะไรวะ อืม โว้ หลุดครับท่านผู้ชมโอ้โหตัวใหญ่มาก แต่มันกัดเบา อือหือ น่าจะเห็นช็อตนะช็อตนี้ ดูครับเหยื่อย่นไปเลยอะแดกหญ้าไปเลย โอ้โห สะใจจริงๆวันนี้ วัดจังๆเลยโดดลิงเลย เอาใหม่เอาใหม่ครับ กลับแล้วครับ เดี๋ยว อยู่ว่าไม่รู้ อยู่ ปล่อยนี้อยู่ มาแล้วแต้มแรกของวันนี้ครับผม ปลาช่อนสุพรรณ สาวใจสวย ตัวดำเมี่ยมเลย อืม มาแล้วครับแต้มที่หนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตั้งนานตีตั้งนานนะครับตัวนี้ ดูไซส์ อู้สมบูรณ์มากเลยตัวเนี้ย นี่เลยครับกัดกบยางตัวนี้สีเหลืองสองใบสปรินนะครับ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย นะสองใบสปรินนะ โอเคฝากไว้ด้วยครับผมสุดยอด แดกแม่งเลย อืมแต่ละที่แต่ละที่ มันสวยจริงๆ อ่า เอา เฮียกัดเลยว่ะ ไล่กัดเลย เออ เรียบร้อย โอ้โห ติดครับติดครับ อยู่ไหมขอให้อยู่นะ ไหนวะเนี่ย เออเออ อย่าหักเชียวนะ เฮ้ยชึบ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  โอเค มาแล้วตามที่สองครับผมโอ้ย โอ้โหมิสขอไปเลย อาปากอาปาก เป็นไงครับนู่นอยู่ในทอเลยตัวสีเหลืองตัวนี้ สองใบสปิน โอ้โหไซส์ ไซส์สวยเลยครับผม นะฝากไว้ด้วยครับกบยาง เอ้ย กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดไม่โดนเว้ยเฮ้ย ตัวมันเล็กละมั้งเนี่ย อุ๊ย ตัวนี้โดนเนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้ยเหยื่อย่นเลย ฮะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เสียงแม่งโคตรได้อะ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียงแม่งโคตรเล้า อุ๊ย ตัวเล็กหรือเปล่า เอา กัดสามที นี่ไง มันคายอ่ะ มันกัดแล้วมันก็คาย อะไรของมันวะ ใส่ต้องวัดเลยมั้ง นี่ไง โอ้โห ห้าตัวแล้วท่านผู้ชมเอ้ย หมายเนี้ยหมายเดียวเนี่ย กัดชิบหายไว้วัด กัดบรรลัยไส้ กัดจนต้องร้องขอชีวิต เดี๋ยวกัด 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 โอ้กัดแล้วกัดแล้ว เฮ้ยหูยเป็นไง ฮะ ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยแหมพุ่งออกจากป่า เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหเป็นไงครับผมเป็นไงมาอีกตัวแล้วแต้มที่สามแล้ว สีเหลืองเหมือนเดิมครับส่องไปสปินเหมือนเดิมมิดคอเข้าไปเลย นะครับฝากไว้ด้วยครับแต่หมายเนี้ย ผมตีไปเนี่ย เท่าที่ ที่ที่ตีนะตรงนี้นะที่เดียวเลยกัดห้าหกตัว เมื่อกี้เพื่อนผมก็วัดหลุดไปแต่หมายมันสวยมากครับดูดิ นะ โอ้โห สุพรรณปลาดุจริง ต้องมีซ้ำครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสีเหลืองนะตัวนี้สองใบสปิน โอ โอเคซ้ำที่เดิม เดี๋ยวรอบนี้ลองเปลี่ยนสีดูบ้างสีชมพูนะครับตอนนี้ใช้สีชมพูแล้ว ดูสิจะ อุ๊ยเรียบร้อยฟูเลยแสบ จะแดกไหม โอ้โห โอ้โหเฮียอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันน้ำใส่เว้ยเฮ้ย โอ้โหไกลชิบหาย ไป ขึ้นทางนี้เลยนะ
เช้าได้มันหนึ่งนะ
อืม มาเปล่าพรุ่งนี้ อุ๊ย อือหือ
เข้านะเข้านะ
เรียบร้อย ก่อนกลับบ้าน
น่าจะไซส์นี้แหละ
น่าจะใช่ โอ้ย
เนี่ยตรงเนี้ยที่มันไล่กัดสองที่
<laughs> มาอีกแต้มแล้วก่อนกลับบ้านนะครับผมตัวนี้สีชมพู นะใช้ กำลังต้ม ฝากด้วยครับ
กู กูเสียดายตรงนั้น
กลับบ้านแล้ว วันนี้กี่แต้มวะสี่แต้ม ท่านเป็นไง
สบาย
<laughs> ได้กี่แต้ม
หลุดทุกแต้ม
หลุดทุกแต้มกัดกี่ตัว
หลายตัวละ
<laughs> โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ วันนี้สุพรรณมันมาก